ตอนเช้านี่ทุกคนลุ้นกันอยู่เพราะว่าคุณหมอวรงค์ประกาศด้วยว่าพรุ่งนี้คือวันนี้ต้องไปศาลคดีหมิ่นประมาทที่ธนาธรเขาฟ้อง
ครับ
แล้วก็เป็นชั้นอุทธรณ์สรุปว่ายกฟ้องนะฮะก็เฮกันตั้งแต่เช้านะฮะวันนี้ที่ศาลอาญารัชดาภิเษกนะครับศาลนัดอ่านคำพิพากษาคดีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจฟ้องหมิ่นประมาท
เนี่ย
24,062,475 บาทคือเขาเล่น 24 06 2475 นะก็สรุปว่า มวลชนก็มาให้กำลังใจนะฮะสุดท้ายก็ยกฟ้องนะฮะศาลยกฟ้องคุณหมอวรงค์บอกว่านะไม่หมิ่นประมาทนะหลังจากที่ก้าวไกลไปยื่นอุทธรณ์เพราะว่าศาลชั้นต้นก็ยกฟ้อง คุณหมอว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาต่อสู้ด้วยความ เท็จจริง จากประสบการณ์ที่ผ่านมาศาลยกคำร้องหลายประเด็นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องการสนับสนุนการล้มล้างการปกครองเป็นประเด็นที่ใหญ่นะฮะสรุปบอกว่าเนี่ยตนเองเชื่อมั่นในข้อมูล แล้วก็เชื่อว่าความจริงที่พูดมาเนี่ยเป็นความจริงทั้งสิ้นไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะฮะตนก็ชี้ให้ศาลเห็นว่าการดำเนินคดีมาตรา 112 เกิดขึ้นจริง ตนก็เป็นพยานในการเบิกความด้วยศาลจะตัดสินอย่างไรเนี่ยก็ สรุปว่าเป็นการยกฟ้องอย่างที่บอกนะฮะตอนหลังเนี่ยนะฮะคุณหมอบอกว่า แม้ว่าจะเป็นคำพิพากษาชั้นต้น ซึ่งเคยพิพากษายกฟ้องมาแล้วเขาก็อุทธรณ์และวันนี้การอุทธรณ์นั้นก็ผลออกมายกฟ้องแล้วฟังเสียงคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมครับ
ธนาธรไม่ได้มา มีแต่ผู้รับมอบอำนาจมา
สัญลักษณ์อะไรฮะสัญลักษณ์อะไรเมื่อกี้ถือกำปั้นสัญลักษณ์อะไร
และด้วย ลงมาก็บ่งบอกถึงชัยชนะฮะ ผมชนะการที่เขาฟ้องคดีครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครั้งแรกคือช่อฟ้อง ครั้งที่2ก็คือพิธากับในนามพรรคก้าวไกลฟ้อง และครั้งนี้เป็นครั้งที่ตัวธนาธรฟ้องเอง เป็นครั้งที่3ที่ผมชนะเขา ผมถึงอยากจะบ่งบอกกับพวกเขานะครับว่าการที่พวกคุณฟ้องคนอื่น ฟ้องประชาชนพร่ำเพรื่อเนี่ยนอกจากคุณเสียเงินเยอะนะแต่ละคดีคุณเรียกผม 24,062,475 คดีก่อนก็เรียกแบบนี้ แล้วฟ้องคนอื่นๆก็แบบนี้ และส่วนใหญ่คุณก็แพ้ คุณอาจจะมีตังค์เยอะก็จริง แต่มันบ่งบอกประชาชนแล้วนะครับว่าให้พี่น้องตระหนักว่าคนพวกนี้อ่อนประสบการณ์ วันใดถ้าคนพวกนี้บริหารประเทศนะการที่ตัดสินใจการอ่อนประสบการณ์แบบนี้ประเทศชาติจะเสียหายประเทศชาติจะล่มจมนะงั้นอนาคตพี่น้องจะยังไงก็แล้วแต่คิดให้รอบคอบ ที่เขาบ่งบอกว่าเขาจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศผมเห็นการดำเนินคดีของเขาเอาเฉพาะผมคนเดียว3คดีเขาแพ้รวดเนี่ยผมชนะอีกรอบแล้วครับ <laughs> ผมชนะครับ เราบอกนะครับว่าไม่ต้องฟ้องผมอีกแล้วนะยังไงผมก็ชนะ แล้วมีอะไรเรามาคุยกัน คุณไม่พอใจประเด็นไหนคุณเปิดทีวีช่องไหนก็ได้ผมไปเจอคุณได้หมด ให้ประชาชนได้ฟังข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยเสียดายตอนที่เราสืบพยานในศาลน่ะ มันมีข้อเท็จจริงต่างๆเยอะซึ่งโอกาสที่ประชาชนจะได้ฟังน้อยดังนั้นต่อไปนี้มีอะไรคุณท้าผมเลยช่องไหนก็ได้ทีวีของคุณก็ได้ที่ไหนก็ได้ผมไปได้หมดทุกที่ โดยเฉพาะเรื่อง112และเรื่องล้มล้างการปกครองเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้ฮะ
นี่ต้องอย่างนี้ปรบมือให้หมอวรงค์เย้ เอาละครับผ่านไปอีกหนึ่งครั้งนะฮะ